Gograph EP นี้เราจะพาทุกคนมาดู Lounge แบบ Domestic กันบ้าง ก็คือเป็น Flight บินในประเทศ ทั้งจากสนามบินสุวรรณภูมิ แล้วก็สนามบินภูเก็ต เผื่อว่าใครมี flight อยากจะมานั่งรอชิลๆ หรือว่าหาอะไรทาน หรือมานั่งทำงานก็ได้นะ จะได้รู้ว่ามีสิทธิ์ที่ไหนอะไรยังไงบ้าง แล้วก็ใช้บัตรอะไร ถ้าพร้อมแล้วไปดูกัน Lounge แบบ Domestic เนี่ยก็มีด้วยกันทั้งหมด 2 ประเภทหลักๆ คือแบบที่ 1 เป็น Lounge ของสายการบิน ส่วนแบบที่2เนี่ยก็จะเป็น private lounge ซึ่งมีสาขาทั่วประเทศหรือว่าทั่วโลก อย่างเช่น The Coral นั่นเอง ไหนๆวันนี้เรามี flight ไปภูเก็ตพอดี เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะพาไปดูของสายการบินกันก่อนเลย มาเริ่มกันที่บางกอกแอร์เวย์เรามีโอกาสได้ไปนั่งที่นี่ตอนบินไปภูเก็ต ข้างในเนี่ยก็ค่อนข้างสะดวกสบาย มีที่นั่งทำงานแบบโต๊ะแล้วก็แบบบาร์ด้วยนะ รวมถึงอาหารเนี่ยก็ทานง่ายออกแนว grab a bite อย่างเช่นแซนด์วิชพายพัฟมากกว่า แล้วก็มีของหวานที่เป็นขนมไทยด้วยนะ ส่วนเครื่องดื่มก็มีทั้งน้ำอัดลมแล้วก็ชากาแฟ ครบอยู่นะ
ตอนนี้ก็ไม่มีอะไรมากค่ะ เรามากินข้าวต้มมัดรอเวลาขึ้นเครื่องนะคะ ของ Lounge ในบางกอกแอร์เวย์ค่ะ ใช้ได้ ชอบมากเลยเขาให้มาเป็นคำเล็กๆ แล้วแบบกินแค่2คำพอ จะได้กินหมดแล้วก็ไม่เลี่ยนเกินไป เป็นก้อนจิ๋วๆ แต่เราเอามา2ก้อนนะ ชอบความพยายามตรงนี้มาก มีการพยายามแยกขยะตรงนี้ค่ะ แล้วก็บอกว่าขยะอะไรเป็นหมวดไหน ซึ่งดีมากๆ
ซึ่งสิทธิ์ในการเข้าใช้เนี่ยก็จะต้องมีตั๋วเครื่องบินของสายการบินเท่านั้น ส่วนเวลาให้บริการเนี่ยก็จะเปิดตั้งแต่ 4:30 จนถึง 1 ทุ่มครึ่ง เพราะว่าอันนี้เป็น domestic flight เนาะ
สำหรับใครเป็นความรู้เพิ่มเติมเราเพิ่งรู้เหมือนกันว่า ถ้าเกิดอยากจะอัพเป็น Lounge ที่เป็นของ business class ค่ะ แล้วคุณถือ priority pass อยู่แล้ว คุณสามารถใช้ควบกันได้ แล้วก็ไปนั่งของอันนั้นได้เลย แต่ว่าก็จะโดนตัดสิทธิ์ในมุมของ priority pass นะคะ ก็แล้วแต่ถ้าเป็นเราก็อยากจะเก็บโควต้าไว้สำหรับบินต่างประเทศมากกว่าค่ะ
สำหรับ Lounge ที่สนามบินภูเก็ตก็ไม่ได้เน้นมาก พื้นที่ค่อนข้างเล็ก มีที่นั่งแล้วก็ที่ทานขนมเล่นนิดหน่อย เหมาะสำหรับคนที่อยากจะมาหามุมส่วนตัวมากกว่า ข้างในก็ไม่ได้มีบริการอะไรมากมาย ถือว่าไม่ได้พลาดนะ ถ้าไม่ได้เข้ามาใน Lounge นี้ แล้วก็เหมือนกัน ที่ให้บริการตรงนี้ก็คือต้องมีตั๋วเครื่องบินของสายการบินเขาเท่านั้น เปิดให้บริการตั้งแต่ 5:30 จนถึง 3 ทุ่มครึ่งค่ะ มาดูอีกหนึ่งสายการบินที่สุวรรณภูมิค่ะ อันนี้ก็คือของ Thai Airways Royal Silk Lounge สำหรับการบินไทยที่สุวรรณภูมิเนี่ยมีความโชคดีนิดนึงคือ ตรงนี้เนี่ยจะได้มุมเห็นเครื่องบินจากใน Lounge เลยนะ และถ้าเกิดว่าไปใช้บริการตอนเช้า ก็จะได้รับแสงแดดจากด้านนอกเต็มที่ไม่อึดอัดเลย ส่วนที่นั่งเนี่ยก็เป็นเก้าอี้ตัวใหญ่นั่งสบาย มี Wi-Fi แล้วก็ห้องน้ำในตัวด้วยนะ จุดเด่นของที่นี่คือการมี VIP Room ถึง 3 ห้อง แต่ต้องขอบอกตรงๆว่า อันนี้เนี่ยเรายังไม่เคยได้ไปลองจริงๆ ดูจากข้อมูลในเว็บแล้วก็ดูน่านั่งมากๆ เปิดให้บริการตั้งแต่ตี 5ถึง5ทุ่มครึ่งเลยล่ะ มาดูที่ฝั่งภูเก็ตกันบ้าง ที่นี่เนี่ยถือว่าใหญ่ใช้ได้เลยนะ เมื่อเทียบกับขนาดของสนามบินโดยรวม มีความเป็นส่วนตัว สงบ แล้วก็ส่วนดีไซน์เนี่ยก็จะออกแนวไทยๆโมเดิร์นนิดๆ เรียกว่าเอาใจนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติที่ผ่านมาใช้บริการแหละ อาหารก็มีเป็นไลน์บุฟเฟ่ใหญ่โตไม่แพ้ในกรุงเทพเลย มีทั้งของคาวของหวาน รวมถึงอาหารท้องถิ่นของภูเก็ตด้วยนะ สลับสับเปลี่ยนเมนูกันไปแต่ละช่วงฤดูกาล ที่นี่เนี่ยก็เปิดให้บริการตั้งแต่ 8 โมงจนถึง 3 ทุ่มค่ะ ต่อไปเรามาดู Lounge ประเภทที่ 2 กันบ้าง เป็นแบบ private lounge The Coral Executive Lounge อันนี้เป็นที่สนามบินสุวรรณภูมิฝั่ง Domestic นะคะ ที่นี่ก็เป็นอีก Lounge ที่ได้เห็นวิวเครื่องบิน จากกระจกบานใหญ่แล้วก็ได้รับแสงแดดทำให้เห็นมุมกว้างขวางโล่งสบาย ความจริงเนี่ย Lounge ของสุวรรณภูมิที่เป็นภายในประเทศเนี่ยก็จะอยู่ติดๆกันหมด แต่จุดเด่นที่สำคัญของ Coral เลย ก็จะเป็นการตกแต่งที่ทันสมัย สวยงาม หรูหรา แล้วก็ใหม่กว่าที่อื่นๆด้วยนะ อย่างอันนี้เนี่ยก็จะออกแนวผู้ดีอังกฤษนิดนึง มีความเป็นคอนเซปต์แบบ afternoon tea ส่วนอาหารก็จะมีทั้งคาวและหวาน รวมไปถึงเครื่องดื่มที่หลากหลายแล้วก็แอลกอฮอล์ด้วย จุดเด่นอีกอย่างหนึ่งแล้วก็เป็นไฮไลท์ก็คือการบริการนวด 15 นาทีของคอบ่าไหล่ ซึ่งอันนี้เนี่ยก็จะให้บริการเหมือนกับ Lounge ฝั่ง International เลยนะ ที่นี่ก็จะเปิดให้บริการตั้งแต่ตี 5ถึง4ทุ่มเลย สำหรับฝั่งภูเก็ตก็จะมี Lounge ทั้งหมด 2 ที่ที่เป็น Domestic อันแรกเลยก็คือ The Coral Premium Lounge Chino Phuket เป็นการนำเอา Local Inspire จากตึกชิโนโปรตุกีสสถาปัตยกรรมที่เป็นเอกลักษณ์ แล้วก็มีคุณค่าทางประวัติศาสตร์ของจังหวัดภูเก็ตนั่นเอง มาใช้ในการออกแบบ ส่วนอาหารเนี่ยก็จะมีเครื่องดื่ม แล้วก็เป็นอาหารแบบท้องถิ่น ผสมผสานความเป็นมาลายูแล้วก็จีนเข้าด้วยกัน ความพิเศษของ Lounge นี้ก็คือเป็นจุดชมรันเวย์ เห็นชายหาดไม้ขาว แล้วก็พระอาทิตย์ตกดินที่สวยที่สุดในประเทศ และที่ขาดไม่ได้ก็คือบริการนวด 15 นาทีเหมือนกัน แต่อันเนี้ยก็ต้องบอกว่าแล้วแต่วันและเวลานะ ใครโชคดีได้ไปรับบริการยังไงก็มาบอกกันด้วย อีกที่หนึ่งก็คือ The Coral Executive Lounge Beach Phuket อันนี้ต้องบอกว่าเปิดตัวใหม่สดๆ ร้อนๆ หลังจากที่เขา renovate ในเดือนตุลาคมปีนี้เอง 2024 ทำให้ที่นี่เนี่ยเป็น Lounge ที่ใหญ่ที่สุดในภูเก็ต ซึ่งการออกแบบเนี่ยก็จะเป็นแนวแบบ Beach Vibe ได้แรงบันดาลใจจากทะเลอันดามันของภูเก็ตนี่แหละ ให้ความรู้สึกโล่งโปร่งสบายชิลๆ อาหารและเครื่องดื่มของที่นี่ก็จัดเต็มไม่แพ้กัน มีการใช้วัตถุดิบท้องถิ่นอย่างอาหารทะเลแล้วก็เครื่องดื่ม signature ที่เรียกว่าถ้าเกิดไปนี่ต้องไปชิมให้ได้เลยนะ คือ Coral Cabana Fizz ให้รสออกหวานอมเปรี้ยว เติมความสดชื่นด้วยสับปะรดของภูเก็ต แล้วก็ตบท้ายด้วยบริการนวดเหมือนกันที่มีคอบ่าไหล่ ขาดไม่ได้จริงๆอันนี้ แถมให้นิดนึง ขอเล่าไปถึง The Coral ฝั่ง International นิดนึงที่สุวรรณภูมิ เขามีบริการใหม่เป็นเก้าอี้นวดด้วยนะ ใครที่สนใจก็สามารถเข้าไปใช้บริการได้เลยจ้า ก็รวมๆเนี่ยเราก็จะเห็นว่า Lounge ของแต่ละที่ก็จะมีจุดเด่นแล้วก็ความสะดวกสบายในมุมที่แตกต่างกันไปเนาะ ใครจะไปใช้บริการก็อย่าลืมเช็คข้อมูลแล้วโทรถามอีกทีเพื่อความชัวร์นะ เพราะว่าเขาเนี่ยจะมีการอัปเดตอยู่ตลอดเวลา หรือบางที่อาจจะมีการปรับปรุงสถานที่ยังไงก็ไม่อยากให้ fail ก็เช็คไปก่อนเนาะ ใครชอบคลิปแนวนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ช่องของเราด้วยนะคะสำหรับวันนี้ไปแล้วจ้า